นี่นะคะ <laughs> สาวป่านะคะ เนี่ย ดูท่าข้าม โอ้
วันนี้เราจะมานั่งกินข้าวกันตรงนี้นะคะ ท่ามกลางสระน้ำนะคะทุกคน ธรรมชาติสุดๆ นี่คุณนาย ได้ที่แล้วนะคะ <laughs> ปลาด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมโอ้ นี่เห็นไหม ปลาอะไรไม่รู้อะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ
พบกับช่อง เอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ
วันนี้
วันนี้
กับมานาอีกคือเก่าค่ะ
ค่ะ
มาเห็ดเวียก เวียกหลายหลายช่วงนี้
อยู่
กะ คนมันจังสิเนาะ
<laughs>
คนขยัน คนมาสิรวยเป็นหนาเนาะพี่น้องเนาะวันนี้
ตอนนี้ก็อยู่ ท่ามกลางสระน้ำเลยนะคะทุกคน บรรยากาศดีเวอร์
ใช่ ก็ สิมาเตรียมความพร้อมปลูกหญ้าที่เราไปไถกันนะ
ใช่ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะทุกคน
ก็หิวข้าวค่ะ มาพามากินข้าวอีกแล้ว
บ่มีหยังกินเดี๋ยววันนี้ มื้อนี้มีหยังกินเนี่ย
กินข้าวกับกล้วย จ้ะนี่ค่ะแนวกินเฮาเนาะนี่กล้วย
บานาน่าค่ะ
สิมากินกล้วยกับข้าวด้วยค่ะนี่
มีอะไรบ้างอะ
แต่แม่นั่นทุกข์ยากคักหลายโอ้ไม่ทุกข์ยากดิกำลังจะรวยคนกำลังจะรวย นี่ เอา หิวค่ะ
มีหยังก็กินไปก่อนนะ
มา แต่ว่าอัน เขามีข่าวอันนี้มานำเสนอช่วงนี้กำลังแบบ โชว์เพื่อนๆหน่อย
นี่ค่ะ
หอมมากเลยค่ะ
ข้าวเมา มี
ซึ่งมัน จะมีแต่พอหนานี้เนาะ
สี แมน
หนานี้มันจะแสบหนาอื่นมันจะบ่แสบ
แมนค่ะ
มันเป็นเข่าใหม่ เห็นบ่
มีอย่างอีก
เดี๋ยวเราจะกินกล้วยกับข้าวเม่า
ขนมอันนี้อะไรทองม้วนค่ะ
ขนม นี่มีขนมอันนี้น้ำ
อันนี้ก็เอิ้นหยังก็ดอกบัวบ่ ดอกหยังเนี่ย
ดอกจอกบ่
บ่รู้ดอกหยังพี่น้อง
ดอกไม้ขนมดอกไม้ค่ะ
<laughs> ขนมดอกไม้ค่ะเคยกินตะกี้อยากกินค่ะ เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ
นี่ค่ะ
มีหยังก็กินไปก่อนค่ะมัน
แบบ อร่อยมากอร่อยอร่อย
กล้วยกับข้าวเหนียว ผู้ใดว่ากิน <laughs> ก็ได้อยู่นะคะทุกคน เพราะว่าหิวข้าวมาก
เชื่อว่าทุกคน เชื่อว่าต้องเคยกิน
ทุกคน เคยกินไหม เห็นแดดแดดทั้งสีบรรยากาศดีอยู่นะคะ
ร่มเย็นค่ะ
ร่มเย็น
อากาศดี
มันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ มานะคะกินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ
กินข้าวให้เบิ่งซื่อๆ
พี่น้องทั้งบ้านได้หยังกิน
ไปแล้วเนาะ ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย